นีโอการ์ดฟิล์ม ฟิล์มป้องกันเชื้อโรคในอากาศ สินค้านวัตกรรม คิดค้นโดย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับบริษัท Tonitech Equipment and Chemical จำกัด หลักการทำงานของนีโอการ์ดฟิล์ม ตัวแผ่นฟิล์มจะทำปฏิกิริยาเมื่อถูกแสงไฟ หรือแสงไฟจากหลอดนีออน แผ่นฟิล์มที่ถูกติดตั้งบริเวณบานสวิงของเครื่องปรับอากาศ จะทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคในอากาศเมื่อมีลมเป่าออกมา ซึ่งเชื้อโรคที่ปะปนอยู่ในอากาศมีอยู่ทั่วไป โดยที่คุณไม่สามารถมองเห็น เชื้อโรคจะถูกทำลายก็ต่อเมื่อวิ่งผ่านแผ่นฟิล์ม และถูกยึดเหนี่ยวด้วยสารที่เคลือบบนแผ่นฟิล์มทำให้ผิวของเชื้อโรคฉีกขาด สารที่อยู่ภายในเชื้อโรคจะไหลออกมาและสลายไป กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ไปกับน้ำ จากการวิจัยและทดสอบจับเวลาในการฆ่าเชื้อโรคด้วยนีโอการ์ดฟิล์มเป็นเวลา หนึ่ง นาที สามารถฆ่าเชื้อโรคได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังสามารถลดกลิ่นอับในเครื่องปรับอากาศได้อย่างรวดเร็ว และนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคุณและคนที่คุณรัก สุขภาพที่ดีมีให้กันทุกวัน ด้วยนีโอการ์ดฟิล์ม ฟิล์มป้องกันเชื้อโรคในอากาศ